กรอบๆ ได้หักสุก ตัวหนึ่งนี่เอามากินตัวชะนึงชะ เออ แม่นแหละ
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงทุกผู้ทุกคน
ครึ่งเองหักว่านนี่
โอ้ ป้าเมียนดูแม่สิจุ
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี เบิ่งลูกตัวกอยแจ่วด้วย
ไปกอยแจ่วบ่ ลูกสาวกำลังไปกอยแจ่วพี่น้อง เพิ่นบ่อยากแจ่วคืออันหม่องเขาเจ้าแถมให้เนาะ หม่องขายนะ อยากกอยเองพุ้นน่ะเบิ่งแน่ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ปลาแดกเนาะ ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่หยังบัดนี้ บ่ ใส่น้ำตาล เก่งเด้อ น้องมินนี่กอยแจ่วให้ป้ากับแม่กินส้ม บ่ได้ธรรมดาพี่น้อง น้องมินนี่กอยแจ่วให้ป้ากับแม่กินส้มหมากม่วง พี่ได้แล้ว เอา โอ้ ให้เอารสดีอีก ป้า ป้า อ้าว อย่าเอาหลายเด้อ ย่านกินบ่หมด เก่งอีหลีพี่น้องเอ้ย ลูกสาวข่อย กอยแจ่วให้ป้าให้แม่กินอีก พอออกมา ออกมาแล้ว คนกอยแจ่วให้ป้า
ป้า
ขึ้นไปนั่งเทิงลูก
ขอบใจหลายๆ อีหยังอันนี้นะ
บ่ยากดอก ยังไม่ได้ปีจบ
ยังน่าขอยเฮ็ดกินนี่ ข่อยสิบ่ใส่แป้งนัวให้เจ้าอีก
บอกว่าคันกอยแจ่วต้องใส่แป้งนัวด้วย
ผมดก โอ้ย ม่วนกับพี่น้องเลย
มันอยากสุกบ่เฮ้ย บ่เบิ่งมันก็เป็นตาแซ่บเลย แจ่วเขาเจ้านะ มีแต่เกลือบ่ เขาเจ้าใส่เกลือใส่หมากพริกหน่อยหนึ่งกับน้ำตาล สามอย่าง
แต่มีน้ำตาลได้บ่ คือเค็มกระโดดแค่
มีแซ่บบ่ล่ะของเจ้าเนาะ
นิ้วขาวขึ้นเย็น
อังมอนะตอนเดียวเด้อ มะม่วงนะ กินตอนเดียวพอ
เมียเบิ่งเลย
สามตอนน้องข่อยเด้อ
น่ะ อ้าว ของป้าเลาสามตอน ข่อยเอาตอนลุ่มซะ
เอายังเหลือเอา
ตอนนี้ตอนข่อยเด้อ
ยังเหลือตอนข่อยสามตอนบัดนี้
ตอนนี้ตอนข่อยเด้อ
บ่แม่นตอนข่อย
บ่
พี่ตอนเจ้า
บ่มันใหญ่
ใหญ่ได้ในมัน มีคือบ่ซื้อของมีมากินน่ะมาไป
แซ่บ หมากม่วงอัน หมากม่วงขมิ้น
เราจะไปสอนคนเดียวหารถบ่มี
ผักอีหยังอะ
โอ้ย
บ่ย่านแต่มันบ่มีกุ้ง
ใส่แล้วมันมี เริ่มกองอาบางเนาะ เอามาจองเถื่อ
ซ่อนในอันหนองในทางนะ
น้องผู้ใหญ่เนี่ย
กุ้งลายเนี่ยหั่นเนาะ
โอ้ย
ว่ารับลงนะ
ตอนนั้นมันเป็นของอันแม่เฒ่าบางบ่ หรือของแม่เฒ่าอันนั้น
แล้วก็เห็ดนำกันกับมาขอ
เออ เพิ่นเฮ็ดนำกันบ่
ขอสอนน้องหน่อยเด้อ
หอยผู้ใหญ่บ่
ขอสอนกุ้ง สอนน้องมันใหญ่โพด
ของเฮาก็บ่เฮาบ่ได้
บ่แม่นถือของเอาทรายบ่
จ้ะ
<laughs> จักของไผกันแน่
ลืม เอามาจองเถื่อบ่
เออ ถ้าไปขอบัดไปบุญ
มันผัดน้องอันนั้นเด้ มันน้องอันนั้นมันมีเนาะน้องน้ำขุ่นๆน่ะ
ถ้าบัดไปบุญจั่งขอ มื้อนี้ก็วันที่ 25 เลย
มันที่เหรอ
29
มื้อ6ค่ำ
วันที่ 29 ในอัน
เอาใหม่6ค่ำ
ซองเนาะเด้ บุญบ้านหนองดำ
เห็นบ่จะว่านวัดนะ
ผมโพดใช่บ่
คือว่า
จำบ่ทันจำจังแล้ว
แซ่บบ่ลอย โอ้ย เรื่องกินส้มนี่ที่หนึ่ง
ยกโป้ให้
จนกอยแจ่วให้ป้ากับแม่กิน ป้าคือบ่กินกับแม่
ยกลงในนี่บ่ยกโป้นี่ เอาขึ้นแน่นี่เอาลงในนี่ กันเอาลงในนี่แซ่บได้กว่า
บ่แซ่บกันแนวนี้นะแซ่บ
แม่น
เออ รู้จักอีก แซ่บบ่แซ่บก็ได้
นะ กิน
อันนี้คันเอาลงนะเขาเอิ้นกดหยังลอย
บ่แซ่บ
กดโป้งบ่ คันเอาขึ้นนะกดไลค์
เอาลงนำบ่แซ่บ
เบิดเพียงหนึ่งเบิด
เจ้านะ
พอ
เต็มมือเพียงหนึ่งก็ผึ่งขึงอีกินว่านนี่
ป้ามาเที่ยงฮะ เขยหล่ากินสองเปียงได้เห็นว่าอยู่หลังกล้องนี่ก็ได้
แซ่บบ่เลย กอยมื้อวานบ่มื้อวานมื้อใดเฮ้ยเจ้ากอยแจ่วนะ
กินมะขามนะ
มันก็กิน
มื้อซืนนี่
เดี๋ยวกินจนเบิดกอยเองนะ
มื้อซืน
เช็ดเอาหน่อยนี่มันติดอยู่
เจ้าจะกินมะเขาะเจ้าก็ให้
ทางนี้
เจ้าก็ให้พ่อชินขึ้นเจ้าก็เป็นคน
ทางนี้ ข้างทาง
นี่น่ะ เฮือนใต้นี่ไปก็ขอเขาเจ้า เขาเจ้าก็เอาโลด
ไปมื้อควายบักป้องหลุดนะ ไปเหลียวหา แต่ว่าเหลียวหาพร้าวคือบ่เห็นมี
มี
เอ้า
มันอาจจะอยู่สูง
มันหลุดลงไปฮอดพุ้นบ่
เออ มันก็อยู่พุ้นแหละ
พอได้อยู่ ทางเทิงก็พัวใหญ่อยู่
โอ้ ยังบ่เค็ม
เป็นหล้าเนาะปีนี้เนาะ ย่านรสดีใส่อีกบ่
การมองๆ นำลูก
บ่ ย่านปลาแดกตัวนี้นี่ ย่านมะม่วงเพียงเดียวนี่อยู่
<laughs> เบิ่งท่า
เพียงเลยเนาะ สองนี่ย่านไปกอยใหม่อยู่ข่อยว่า
ปลาแดกหมด
ปลาแดกเบิด
มันจะเกินหั้นนะ คันมินิได้เฮ็ดแหละ
โอเค สีส้มกับคนเข้ากันคัก
ไผซื้อให้เนาะ ส้งตัวนี้เนาะ โอ้ย แม่ฮู้อยู่แล้วว่าสีลูกแนวนี้
ลูกดำคือเนาะ
อ้าว ป้าบอกว่าหลานดำคือลือ เพราะว่า
เจ้าก็ดำมาไป
อ้าว ไผสิเว้าใส่ป้า โตเป็นเด็กน้อย
ก็ป้าอุ้มเจ้าก็ดำ
เอาให้มันจริงอุ้ม
ก็ค่อยอุ้มเลยเด้
เออ แม่ติงพอบ่ไปเสีย
นอนเฮือน
แม่ติงพอบ่ไป ตอน
ข้อยไปกับพ่อใหญ่ แม่ใหญ่
น่ะ
ลุงแท็ก
ควายผู้เดียว ทั้งควายทั้งงัว
คันน้องน่ะไปดำไปโลด เจ้าอยู่เฮือน
อ้าว บ่ดำไป แม่ติงอยู่เฮือน ก็ได้อยู่เฮือนเท่านั้นแหละแนวน่ะ
มันจะได้น้องไปดำไปเด้อ ไปดำไปอุ้มเด้อ
จะเป็นหยัง
แก่งดำคือไปดำ
เป็นหยังให้น้องดำบ่ มันได้สิได้เมียมันดำ
เออ
จ้าเลยให้ไปแดกอุ้ม
วิธีกินหลาย โอ้ คือแท็กแล้ว
ปลาแท็กงุ่มกินหลายอยู่ แต่ว่าปลาแท็กขาวได้บาดนี่ ลอย <laughs> ปลาแท็กขาวเฮ็ดแห้งอีก
ให้มันกินมัน
ปลาแท็กกินหลายพอ
ฮะ
เลือกเอา
ให้ไผอุ้มลอย
ให้อุ้ม มึงให้ปลาแท็กอุ้ม
สิให้มันดำ
คิงอุ้ม
โอ้ย เห็นกระเตื้อยอะนะ
เนี่ย
หมู่ไปฮอดไสก็ยังบ่ไปฮอดไสปลาคิงนี่
<laughs>
มันเถื่อ มันเถื่อ
นั่นแหละให้เลยชีวิตอุ้ม
โอ้ย ซุยกัน
เอ้ย เอ้ย ซุยไปบ่ได้ดอก
ซุยไปบ่ได้
เอ้ย ซุยยังคาน้องอยู่
เป็นคืน มาบ่ได้จนอยากสลบ
มันมาเป็นช่วง
ๆ มาประมาณเน่าๆ เนาะ
มันแม่เฒ่าอันบางเพิ่นว่าโอ้ยกูอยู่บ่ได้ดอกนั่นขึ้นสมองแล้วขึ้นสมองแล้วเพิ่นว่า
ใครอยู่บ่สิ้นว่ามันบ่สิ้นแล้วมามันก็เหม็นว่ะ
เออแต่มันเฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะว่าบ่ว่าไปแล้วทางดินเขาเจ้าเนาะ บ่เกี่ยวลูกข่อยแซ่บอย่างเดียว
คันบ่กำแพงสำปลายม่วงบ่เด้อ
มันยังชีวิตบ่โอ้ยกินนี่ยากยากเลยป้ามันเป็นกินเนาะมัน
มันก็สิขึ้นไปแล้วมันก็ต้น
เออมันก็เกี่ยวลงมา
โอ้ยบ่ตูนปานนั้นเลย
โอ้มันก็โพดเด้อไปเฮ็ดกินไปเฮ็ดกำแพงจังกงม่วงมันก็เจ็บไปหลายแสน
ล่มจังซี่อันเอาไปทางใหม่นี่
เพราะว่าลมแฮงมากำแพงสิหักทับกันอีก
ป้าคือชีวิตกันทางไป
สูงปานน่ะยะ
บ่ลางเฮือนก็ย่านวิด
อืม
มันสิบ่โซยมาดอกมันก็สิออกหนทาง
ของมินนี่คือกันแล้วเฮือนเพิ่นก็เขาก็เจ้าก็เลี้ยงหมูอยู่ทางนั้นเด้
แต่ก็เลี้ยงทางนั้นมันก็บ่มาแฮง
เออใครแหน่
อันนี้ก็เฮ็ดแต่แจนั่นมาหาแจนี่ก็พอ กำแพง
กินนำลูกสาว ตัวใดน้อผู้ป้าเราเก็บขึ้นนะตัวนี้บ่ แม่นบ่ป้า
จากตัวใดซะ
ไผกิน มินนี่บ่ สงสัย กินโลดบ่มีหยัง
นั่งนี่ กินแล้วอาบน้ำ
แซ่บพี่น้อง
น้ำเตรียมตัวไปสอน โทรนำไอ้มอดมาสอน นอนตื่นแล้วบ่
คันโทรนำน่ะมาอยู่ดอก คันบ่โทรนำก็แล้ว ตะเว็นตกดิน
เข้ามาก็เป๊ะๆโลดนะ
อิหยังป้า
เข้ามาก็พอดีเป๊ะๆโลด
<laughs>
เขาฮู้จักแท้
เวลา
เวลา
ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี
ปลาแดกเบิดเคิ่งถ้วยไปไส